ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วนะคะ ก็วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ นี่ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมนะ ก็วันนี้นะคะ โค้ชพาทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ที่นี่เลยค่ะ ห้างแจ๊สเออร์เบิลนะคะ อยู่ที่ศรีนครินทร์นั่นเองนะ นะเดี๋ยววันนี้นะคะ โค้ชจะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมาฟังโค้ชเลยนะ เดี๋ยวขอโค้ชแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ชื่อโค้ชสิตานะคะ เป็นใครคะ เป็นใครคะ โค้ชสิตาเป็นใครคะ โค้ชสิตานะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ น้ำหอม Stone Perfume นะคะ น้ำหอมพลังงานหินนะคะ แล้วก็เปิดเพจนะคะ แบ่งปันความรู้นะคะ ให้กับคนด้วยในเพจนี้เลย เสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกนะคะ by โค้ชสิตานะ Well and Happy Master นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ บางคนนะคะค้นหามาทั้งชีวิตนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเพจนี้นะคะ ช่วยคุณได้นะคะ บางคนนะประสบความสำเร็จแต่ไม่มีความสุขก็ไม่รู้จะทำไงนะคะ ติดตามเพจนี้ไว้นะคะ เรามีเคล็ดลับดีๆมาบอกพวกคุณทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเคล็ดลับที่โค้ชทำแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จที่สำคัญคือมีความสุขมากๆเลยด้วยนะคะ นะ ได้ยินเสียงโค้ชกันชัดใช่ไหมคะ ชัดไหมคะ รอเพื่อนๆเราสักครู่หนึ่งนะ สำหรับวันนี้นะคะ เทคนิคที่โค้ชจะมาแบ่งปันเนี่ยเป็นเทคนิคที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นกฎนะกฎก็คือกฎนะคะ บางคนไม่รู้นะคะ ก็ยังคงใช้ชีวิตเขาเรียกว่าไปเรื่อยๆนะใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เขาเรียกว่าให้โชคชะตามากำหนดชีวิตของเรานะโดยที่เราไม่เลือกที่จะกำหนดนะโชคชะตาชีวิตของเราเอง ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ไหมอันนี้โค้ชบอกเลยว่าได้นะคะ ถ้าคุณรู้กฎข้อนี้นะคะ ซึ่งกฎข้อนี้นะคะ เราเรียกมันว่ากฎของแรงดึงดูดนะคะ กฎของแรงดึงดูดนะคะ วันนี้แน่นอนค่ะ ถ้าคุณกระโดดตึกลงมานะคะ ตึก3ชั้นลงมาคุณต้องร่วงอย่างแน่นอน อันนี้คาดเดาได้แน่นอนนะคะ คงไม่กระโดดลงมาแล้วลอยขึ้นใช่ไหมคะนี่ก็คือกฎของแรงดึงดูดเหมือนกันนะคะกฎของแรงโน้มถ่วงนะคะ มันก็ดึงดูดนะกฎของแรงดึงดูดเนี่ยเป็นกฎของธรรมชาติค่ะที่คุณ มองไม่เห็นค่ะ แต่มันมีอยู่จริงนะคะเช่นเดียวกับคลื่นสัญญาณมือถือที่คุณมองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่วันนี้เราก็ไลฟ์สดดูกันอยู่นี่ไงคะนี่แหละค่ะ คือคลื่นสัญญาณนะคะ หรือกฎของแรงดึงดูดเปรียบเหมือนกับสัญญาณ Wi-Fi นะคะ ที่คุณมองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดปุ๊บมันติดปั๊บมันรวดเร็วปุ๊บเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะเทคนิคความสำเร็จแบบง่ายดายนะคะ โดยการใช้กฎของแรงดึงดูดนี้นะคะโค้ชนะคะ ศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎของ เขาเรียกอะไรไปเรียนรู้เพิ่มพลังไปเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ เรียนรู้ตัวเองมาตลอดเวลาปกติเนี่ยโค้ชเนี่ยนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่นะคะจบแค่เพียงม.6 เองนะคะ แต่เลือกที่จะไม่เรียนต่อเพราะรู้สึกว่าเรียนต่อมันไม่ได้ตอบโจทย์นะ รู้สึกว่าเราอยากมั่งคั่งและร่ำรวยเพราะว่าด้วยครอบครัวเรานะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีฐานะค่ะฐานะยากจนมากๆเลยนะคะโค้ชก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้วันหนึ่งนะฉันจะเป็น หัวหน้าครอบครัวนะคะ จะเป็นคนที่ร่ำรวยนะให้กับวงตระกูลให้ได้นะคะโค้ชก็เลยศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการพัฒนาแกนสมองหรือคนรวยเขาเรียนอะไรกัน คนรวยเขาทำอะไรกัน คนรวยเขาคิดอะไรกันนะคะโค้ชก็หมดนะคะในการที่ไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองมาค่อนข้างหลายแสนเลยนะคะเกือบล้านเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะโค้ชได้มา pop up นะคะแล้วก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดพลังปาฏิหาริย์เกิดพลังวิเศษนะคะ เกิดขึ้นจากการที่โค้ชได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ได้ตื่นรู้เกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูดค่ะ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยาก มันง่ายมากๆนะคะ ถ้าคุณเข้าใจมันแค่นั้นเองนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยโค้ชนะคะเป็นคน อ่านหนังสือนะคะ The Secret นะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะคะพ่อรวยสอนลูกอ่านมาเยอะแยะเลยค่ะ แต่ไม่มีใครชี้ชัดให้โค้ชได้เข้าใจอย่างครูรุ้งนะคะครูรุ้งเป็นลูกศิษย์ของครูบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ ซึ่งโค้ชเนี่ยได้เรียนรู้กับครูรุ้งนะคะ แล้วโค้ชก็ได้ pop up นะคะ แล้วก็จากการที่โค้ชได้เรียนรู้ครูรุ้งเพียงแค่1เดือนนะคะ โค้ชสามารถประสบความสำเร็จจากธุรกิจนะคะที่เพิ่งเปิดตัวแค่1เดือนนะคะ โดยที่นะคะ มีรายได้สร้างรายได้7หลักนะได้อย่าง happy มากๆ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ full เขาเรียกว่าเติมเต็มในทุกๆด้านเลยทีเดียวนะคะนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่โค้ชจะมาบอกพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะ ใครที่ได้ดูโค้ชแล้วนะคะ1ถึง2และ3วันมาแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะเป็นบทเรียนที่4นะคะ ที่โค้ชจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนเกี่ยวกับ กฎค่ะ หรือความลับค่ะ หรือสูตรลับค่ะของแรงดึงดูดนั่นเอง นะ เดี๋ยววันนี้นะคะขอแบ่งปันพวกเราทุกคนเลยแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะความลับนะคะของกฎของแรงดึงดูดมันมีง่ายมากๆนะคะ น้องป่านก็รู้นะคะ ซึ่งวันนี้เราศิษย์ครูเดียวกันนะคะ ก็คือครูรุ้งนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ตานะคะ หรือโค้ชสิตาเนี่ยทำประสบความสำเร็จนะคะจับรายได้7หลักตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะ ที่เราได้รู้ความลับที่โค้ชจะบอกพวกเราวันนี้นะคะ ความลับข้อแรกนะคะ ของกฎของแรงดึงดูด หรือกฎของจักรวาลเนี่ยนะคะ คืออะไรรู้ไหมคือเขาชอบความสุขและความสนุกค่ะ ซึ่งมันต่างจากความคิดเดิมๆที่โค้ชต้องรู้ หรือคนที่เคยบอกโค้ชมาว่าต้องทำงานหนักๆค่ะ ต้องทำงานเหนื่อยๆค่ะ ต้องคำเครียดคำเคร่งค่ะ ซึ่งมันตรงข้ามไปหมดเลยนะ ซึ่งมันตรงข้ามไปหมดเลยน้องป่านกรี๊ดกรี๊ด <laughs> ซึ่งมันตรงข้ามไปหมดเลยค่ะ เมื่อก่อนนะโค้ชจะเป็นคนที่หน้านิ้วคิ้วขมวดค่ะ จริงจังกับชีวิต จริงจังมันซะทุกเรื่องค่ะ จริงจังค่ะ แต่ไม่ happy เลยค่ะ พอโค้ชได้รู้กฎข้อนี้นะคะ ว่าเราต้องมีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะ โค้ชเปิดใจเลยค่ะ เปิดใจเลยค่ะ ที่จะมีความสุขและสนุกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะชีวิตโค้ชเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่ะ โค้ชเริ่มมีการฟังค่ะ โค้ชเริ่ม transform ตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เรามีความสุขและสนุกภายในหัวใจเราแล้วนะคะต้องพยายามนะคะที่จะฝึกตัวเองให้มีอารมณ์ที่จะเบิกบานมองอะไรก็บวกให้มันขาดไว้นะคะรถติดปกติรถติดก็จะบ่นถูกไหมคะว่าเฮ้ย ติดจังเลยรีบก็รีบปกตินะ moment ของโค้ชจะประมาณนี้นะคะแต่หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะว่าวิธีการเชื่อมต่อกับจักรวาลหรือพลังของกฎของแรงดึงดูดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยให้มันเห็นผลเร็วที่สุดคือการที่เราต้องมีความสุขและสนุกค่ะนะหลังจากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนการมองค่ะ จากรถติดใช่ไหมคะ ปกตินะคะโค้ชต้องบ่นใช่ไหมคะโค้ชเปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหมคะจับมือถือค่ะ <laughs> พอรถติดอยู่นี่เช็คค่ะมีใคร inbox มาหาเราไหมมีลูกค้าออเดอร์หรือเปล่านะมองทัศนียภาพรอบข้างว่าไอ้รถติดมันก็ดีเหมือนกันนะทำให้เรามองวิวข้างๆได้สวยงามนะหรือมีเวลาให้เราได้ตอบไลน์มากขึ้นทุกวันนี้ก็อยากให้รถติดเลยค่ะเพราะอยากจะจับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะ อันดับแรกนะคะวิธีการเชื่อมต่อของตัวเรากับจักรวาลที่ง่ายที่สุดนะคะคืออารมณ์ความรู้สึกนะคะโดยเราเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกที่มีความสุข เป็นหลักเป็นที่ตั้งเลยนะคะทำยังไงก็ได้ค่ะให้ตัวคุณมีความสุขอนุญาตให้ตัวคุณนะคะ be happy now นะคะให้คุณมีความสุขซะเดี๋ยวนี้นะคะแล้วเรื่องดีๆมันจะตามมานะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสูตรของกฎแรงดึงดูดมีอยู่ว่าข้อหนึ่งเลยนะคะคือ affirmation ค่ะ นะ affirmation ค่ะคือการที่คุณ self talk หรือการที่คุณพูดกับตัวเองยังไงคะ ทีนี้นะคะกฎมันก็คือกฎค่ะกฎมันก็คือกฎนะคะพวกเราทุกคนในคลาสของครูรุ้งรู้ดีเลยนะคะรวมถึงเพื่อนๆบางคนของโค้ชเนี่ยอาจจะยังไม่รู้โค้ชก็เลยมาแบ่งปันว่านี้นะคะกฎข้อที่1นะคะ มันเหมือนสูตรสำเร็จทางเคมีอ่ะวันนี้ถ้าคุณรู้สูตรนี้นะคะแล้วคุณทำตามชีวิตคุณก้าวกระโดดแน่นอนนะคะ คุณต้องมีอารมณ์ความสุขและสนุกแล้วและคุณต้องรู้กฎของแรงดึงดูดค่ะข้อหนึ่งนะคะคือการที่คุณจะต้องรู้ในเรื่องของ affirmation ค่ะคือการ self talk หรือคุณต้องพูดกับตัวเองนะคะด้วยภาษาบวกค่ะด้วยการให้พลังค่ะตัวคุณนะคะและสวมการเป็นค่ะว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนนะคะตอนนี้คนเยอะมากเลย <laughs> นะคะคนก็มีความสุขนะคะที่จะแบ่งปันตรงนี้อ่ะร้อนไหมไม่ร้อนนะใจเรามีสุขนะ เรานะคะต้องใส่ภาษาให้ตัวเรากินความสุขลอยมาเลยใช่ไหมโอ้โหพี่ชาชดาน่ารักมาก นะคะ นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือการที่คุณต้องใส่ภาษากับตัวคุณค่ะซึ่งโค้ชใช้หลักการนี้มาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเราใช้กฎของแรงดึงดูดเพราะโค้ชจะบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนเก่งฉันหาเงินง่ายใครๆก็รักฉันยิ่งฉันออกสื่อมากที่เท่าไหร่นะฉันยิ่งสร้างรายได้มากเท่านั้นนะคะ นี่เป็นคนแบบนี้นะเราใส่โปรแกรมตัวเองตลอดว่าเราเป็นคนเก่งนะเราเป็นคนมั่นใจเราเป็นคนสวยเราใส่โปรแกรมแบบนี้ตลอดตลอดนะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการที่เราใส่โปรแกรมแบบนี้มันเป็นเรื่องที่โคตรดีนะคะแต่มีบางครั้งค่ะแอบบ่นตัวเองเล็กน้อยถึงปานกลางว่าทำไมถึงความจำสั้น เนี่ยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราพูดกับตัวเราก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้นะคะแต่บางคนมีภาษาที่ไม่ work เลยกับการพูดกับตัวเองค่ะงี่เง่ามีแฟนกี่คนแฟนก็ทิ้ง เนี่ยเห็นไหม ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง เบื่อตัวเองว่ะ เกลียดตัวเองว่ะ ไม่ชอบเลยทำไมเป็นคนแบบนี้วะ เห็นไหมคะ สิ่งที่คุณบอกออกไปคำพูดที่คุณพูดออกไป มันพูดจากจิตใต้สำนึกค่ะ คุณพูดแบบนั้นกับตัวคุณได้ยังไงล่ะคะ วันนี้คนอื่นทำร้ายเราไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราเอามีดทิ่มตัวเองเลยนะคะ แต่วันนี้ไม่เป็นไร เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณตื่นรู้แล้วค่ะ คุณได้รู้แล้วว่าการที่คุณพูดภาษาไม่ work กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะ หรือการใช้ร่างกายที่มัน ส่งผลมาเขาเรียกว่าสื่ออารมณ์มาถึงความรู้สึกที่มันไม่โอเคอ่ะ มันส่งผลในเชิงลบกับชีวิตคุณนะคะ เช่นบางคน <coughs> ถอนหายใจตลอดเวลา บางคนคิ้วขมวดตลอดเวลา อันนี้โค้ชเป็นโรคแพ้แสงนะคะ <laughs> เวลาเห็นแสงเยอะคิ้วจะขมวดนะคะ ไม่ได้เป็นโรคคิ้วขมวดอย่างเงี้ย นะคะ หรือบางคนถอนหายใจแล้วใช่ไหม แล้วก็พร่ำบ่น เป็นคนพร่ำบ่นตลอดเวลา เนี่ยคนพร่ำบ่นตลอดเวลาก็รับรู้เลยนะคะ ว่าวันนี้นะ หยุดซะเดี๋ยวนี้ เพราะการที่คุณทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตคุณจะเป็นเหมือน อดีตที่คุณทำมาค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตนะคะ ข้อหนึ่งเลยที่คุณต้องรู้นะคะ นอกจากความสุขและ feeling หรือ feel good ที่คุณต้องมีในแต่ละวันแล้ว คุณต้องใส่ภาษากับตัวคุณในเชิงบวก ทุกเรื่องค่ะ ถ้าคุณยิ่งฝึกนะคะ มันยิ่งเก่งขึ้นนะคะทำไมโค้ชถึงตั้งโปรแกรม 21 วันนี้นะคะ มาสำเร็จแห่งความมั่งคั่งด้วยกัน เพราะเมื่อคุณฝึกตัวเอง 21 วัน มันจะเกิดเป็นนิสัยค่ะ เมื่อคุณจะคิดบวกโดย automatic คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบ automatic นะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะ ในข้อหนึ่งคือการที่คุณต้องพูดกับตัวเองค่ะ ใส่ภาษาบวกๆค่ะ คุณอยากจะเป็นคนแบบไหน คุณอยากจะมีชีวิตที่เป็นแบบไหน คุณอยากจะมีคู่ครองที่เป็นแบบไหน คุณอยากจะมีคนรักแบบไหน คุณอยากจะมีลูกๆแบบไหน คุณต้องใส่โปรแกรมค่ะ แม้แต่ลูกคุณนะ คุณก็ต้องใส่โปรแกรมกับเขาค่ะ ว่าอภิชาตบุตรนะลูก เด็กดีนะลูก โอ้โห ช่วยเหลือพ่อแม่ได้ดีเยี่ยมเลย แม้ตอนนั้นมันยังไม่เป็น คุณก็ต้องตั้งโปรแกรมบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ เหมือนที่คุณพูดกับตัวคุณบ่อยๆนะคะว่าคุณยอดเยี่ยม คุณยิ่งใหญ่ คุณมั่นใจ คุณสวยมาก คุณพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเป็นจริง และมันเป็นจริงแน่นอนนะคะ กฎก็คือกฎค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คือ affirmation นะคะ เพื่อนเราหลายๆ คนบอกว่าติดตามอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ขับรถอยู่ <laughs> นะคะ ข้อ2นะคะ ข้อ2นะ กฎนะ กฎ ของจักรวาลนะคะ ที่จะให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น ข้อ2คืออะไรคะ visualization ค่ะ คือการมโน คือการเห็นภาพค่ะ วันนี้นะคะ การที่คุณจะสื่อสารกับจักรวาลและได้ผลลัพธ์ที่สำเร็จแบบรวดเร็วที่สุดเลย คือคุณต้องมโนค่ะ วันนี้คุณเคยมโนหรือนึกภาพตัวเองไหมว่าพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร ตื่นมาใส่เสื้อแบบนี้ สร้อยแบบนี้ กระเป๋าแบบนี้ รองเท้าแบบนี้นะคะ แล้วตอนเช้าคุณก็ทำมัน ข้อ2นะคะ คือการที่คุณเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้วคุณจะรู้สึกว่า1เลยชีวิตคุณมีความสุขขึ้น2คุณจะได้สิ่งที่ปรารถนาเร็วมากๆเลยนะคะ สิ่งที่3นะคะ คือสิ่งที่คุณต้องทำเลย คือการที่คุณจะต้อง Visualization ค่ะ หรือมโนหรือเห็นภาพตัวคุณให้ได้ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นค่ะ หรือในสิ่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคุณคุณอยากจะให้ธุรกิจคุณมันรุ่งเรืองแบบไหน คุณต้องเห็นภาพให้ได้นะคะ คุณลงหนังสือไหม คุณสัมภาษณ์ทีวีหรือเปล่า หรือแฟนคุณคุณอยากได้แฟนแบบไหนนะคะ คุณต้องมโนหรือเห็นให้ได้ว่าแฟนคุณน่ารักแบบนี้ ดูแลคุณเอาใจใส่อย่างนี้ไปเที่ยวอะไรกันอย่างนี้นะ คุณต้องเห็นภาพค่ะไปเที่ยวเมืองนอกประเทศอะไร ยิ่งเห็นชัดนะคะนั่นแหละค่ะ คือแรงดึงดูดจะดึงดูดมาหาคุณเร็วมากๆ ที่สำคัญเวลาคุณรู้สึกนะคุณรู้สึกคุณมโนเนี่ย คุณต้องรู้สึกดี อิ่มเอมไปด้วย บอกเลยว่ามาเร็วมากสปืดสปาร์ตปูดปาร์ตเลยนะประหนึ่งเปิด Wi-Fi นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณนึกเนี่ยไม่ใช่แค่เห็นภาพอย่างเดียว คุณต้องรู้สึกไปกับมันนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่คุณจะส่งไปคือ feel good ค่ะ อิ่มเอมค่ะ แบบนี้เร็วมากนะคะ เพราะว่าโค้ชใช้หลักการนี้นะคะ เพียงแค่หนึ่งเดือนเนี่ยโค้ชสร้างรายได้7หลักนะคะ จากการใช้2ข้อ แล้วมันยังไม่จบค่ะ โค้ชไม่ได้ใช้แค่2ข้อนะคะ ซึ่งข้อที่3สำคัญมากๆเลยสำหรับบางคนนะคะ ก็จะติดข้อนี้หรือไม่กล้านะคะ ไม่กล้าสำหรับกฎข้อนี้นะคะสำคัญสุดๆเลยนะคือ act as if นะคะ ก็คือการที่เราต้องสวมการเป็นเลยนะ อันนี้โค้ชพูดภาษาแบบให้เข้าใจกันง่ายๆเลย คือการสวมการเป็นค่ะ ข้อ 3 ต่อนะคะ act as if นะคะ หรือการสวมการเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นไปเลยนะคะ เช่นนะคะ วันนี้นะคะโค้ชคิดว่าตัวเราตัวโค้ชเองแล้วกันนะคะประสบความสำเร็จเป็นอายุน้อยร้อยล้านนะคะ โค้ชก็สวมการเป็นค่ะ ต้องเดินแบบไหนล่ะคนที่อายุน้อยร้อยล้านนะคะ เตรียมชุดหรือยังคะสำหรับการสัมภาษณ์ออกรายการ เตรียมชุดหรือยังหรือนะคะ เราจะมีทีมงานแบบไหนนะคะ ที่เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันเป็นอายุน้อยร้อยล้านไปด้วยกัน เราอยากมีทีมงานแบบไหน เราอยากมีลูกค้าแบบไหนล่ะที่จะมาส่งเสริมธุรกิจเรานะคะ นั่นคือสิ่งนะคะที่โค้ชทำนะคะ เพียงแค่1เดือนเท่านั้นนะคะ ที่โค้ชเริ่มใช้กฎ3ข้อของจักรวาลของการเชื่อมต่อกับจักรวาล แต่โค้ชก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะทำตัวเองให้มีความสุขและทำ3ข้อของกฎของจักรวาลนะคะ โค้ชก็เลยสำเร็จแบบเร็วมากนะคะ1เดือนสร้างรายได้7หลักนะคะ โดยที่ไม่ได้ลงทุนเลยนะคะ โค้ชมีไอเดียและหัวใจอย่างเดียวไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทเดียวนะคะ ไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทเดียวย้ำนะคะ ว่ากฎข้อนี้โค้ชใช้จริงถึงกล้ามาแบ่งปันนะคะ อยากให้คนไทยทุกคนนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะโค้ชเองก็เกิดจากคนที่ไม่ได้มีฐานะนะร่ำรวยนะคะ เกิดจากบ้านนะที่มีฐานะค่อนข้างยากจนเลยนะคะโค้ชจบแค่ชั้นม.6 มันไม่มีข้อแม้ค่ะ มันไม่มีข้อแม้ของความสำเร็จค่ะว่าคนที่จบม.6 หรือมีฐานะยากจนในอดีตนะคะ ปัจจุบันจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะคะ โค้ชเป็นหลักฐานตัวเป็นๆนะคะ ที่ทำให้ใครก็ตามไม่ว่าคุณจะอายุน้อยอายุเยอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดในฐานะจนรวยนะคะ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณรู้กฎข้อนี้ เพราะกฎมันคือกฎค่ะกฎมันคือกฎฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณบวกลบคูณหารกี่ครั้งนะคะคุณทำตามสิ่งที่โค้ชแบ่งปันคุณวันนี้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วอย่าลืมย้อนดูคลิปด้วยสำหรับ3วันนะคะ3วันก่อนที่โค้ชได้แบ่งปันคุณรวมถึงโปรแกรมวันแรกสำคัญมากๆนะคะการเคลียร์จิตนะก่อนที่จะมาถึงวันที่4นี้ฟังแล้วฟังซ้ำฟังบ่อยๆได้นะคะเพราะว่า21วันที่เราจะอยู่ด้วยกันนี้นะคะโค้ชการันตีชีวิตพวกคุณเลยค่ะว่าคุณจะมีชีวิตแบบ นะคะคนอื่นยังยืนอยู่ที่พื้นค่ะแต่คุณไปอวกาศแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณได้รู้นะคะกฎพิเศษนะคะกฎพิเศษของจักรวาลค่ะคุณได้รู้เทคนิคพิเศษที่คนธรรมดาเขาไม่รู้ค่ะแต่คุณคือคนพิเศษนะคะ นะคุณคือคนพิเศษค่ะที่โค้ชนะคะมาแบ่งปันให้พวกคุณทุกคนเลย น้องหญิงยุ้ยนะคะน้องหญิงยุ้ยเย่บอกว่าสุดยอดเลยค่ะโค้ชสิตาแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่แบ่งปันเนาะเราร่วมเป็นแสงสว่างให้กันและกันนะคะลมใต้ปีกนะวันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชมาแบ่งปันพวกคุณทุกคนนะคะคุณไปฝึกฝนนะทำซ้ำนะเรียนรู้ทำซ้ำนะคะเรียนรู้ทำซ้ำฝึกฝนนะคะด้วยใจที่อิ่มเอมและมีความสุขนะคะโค้ชมั่นใจค่ะว่าคนที่ติดตามโค้ชทุกคนนะคะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างแน่นอนนะคะและใครนะคะที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็ช่วยมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่า21วันนี้นะโค้ชไม่ได้เก็บเงินคุณสักกระบาทเดียวนะคะโค้ชอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อครอบครัวคุณเพื่อคนที่รักคุณนะคะเพื่อประเทศไทยด้วยนะคะ นะดีไหมดีไหมนะคะมาสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยคือคุณ ปล่อยอดีตให้หมดค่ะอย่าไปมัวก้ำกลืนฝืนทนนะบางคน อมทุกข์นะหรือไปนึกถึงอดีตอันหอมหวานซึ่งปัจจุบันคุณอาจจะจมทุกข์อยู่นะพอพูดเรื่องอดีตบ่อยๆบ่อยๆคุณก็ไม่มีเวลาไหนที่จะไปสร้างอนาคตค่ะฉะนั้นคุณยุติเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ที่ไม่ดีนะในอดีตจบไปค่ะและเริ่มต้นใหม่นะคะกับการใช้กฎของแรงดึงดูดที่ไม่ว่าใครได้ใช้นะคะสำเร็จ ไม่พอค่ะเสร็จและมีความสุขด้วยนะคะเพราะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เป็นหลักฐานตัวเป็นๆให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ รักพวกคุณทุกคน อย่าลืมทำนะคะข้อหนึ่งอะไรคะข้อหนึ่งอะไรคะ self talk นะคะหรือ affirmation พูดกับตัวเองดีๆพูดกับตัวเองนะคะด้วยภาษาที่ทรงพลังพูดกับตัวเองด้วยภาษาเชิงบวกไม่ว่าพระเจ้าจะทดสอบให้คุณรู้สึกหงุดหงิดเพียงไหนนะคะจงมีสติค่ะดึงสตินะคะแล้วทำให้คุณมีความสุขซะเดี๋ยวนี้เพราะพระเจ้ากำลังพิสูจน์คุณค่ะว่าคุณเหมาะสมนะคะที่จะมั่งคั่งและมีความสุขหรือเปล่านั่นเองนะคะ2นะคะคือการที่คุณจะต้อง visualization ค่ะมองเห็นตัวคุณนะในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นมองเห็นด้วยหัวใจอันมีความสุขมองเห็นด้วยหัวใจแห่งความอิ่มเอมค่ะแล้วคุณจะได้รับมันแบบเร็วมากๆเลยนะคะผลลัพธ์ที่คุณอยากได้นะในทุกๆเรื่องของชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นความรักการงานนะทุกสิ่งค่ะที่คุณปรารถนาคุณได้หมดนะถ้าคุณทำตามสิ่งที่โค้ชบอกนะสิ่งที่3นะคะคือการที่ act as if ค่ะคือการสวมการเป็นค่ะวันนี้นะคะคุณอยากเป็นคนแบบไหนคุณจงเป็นมันซะเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เริ่มค่ะปฏิวัตินะตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวการเดินบุคลิกภาพนะคะ ภาษาคำพูดความมั่นใจนะเปลี่ยนไปวันละ1องศานะคะ1ปีนี้คุณก็จะเปลี่ยนได้ถึง365องศากันเลยทีเดียวนะเปลี่ยนช้าก็เห็นผลช้าเปลี่ยนเร็วก็เห็นผลเร็วโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ เชื่อนะคะในสิ่งที่ครูรุ้งสอนแบบ 100% และโค้ชเนี่ยทำเกิน100ด้วยนะคะ ครูรุ้งบอกให้หันซ้ายไม่ต้องคิดเลยค่ะว่าซ้ายเนี่ย มันจะเจออะไรนะซ้ายอย่างเดียวครูรุ้งบอกให้ตรงๆค่ะไปหมดนะคะเห็นไหมน้องป่านกิตภาสนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานตัวเป็นๆนะคะนี่ก็ลูกศิษย์เอกของครูรุ้งนะคะน้องป่านเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่พี่ติดตามนะคะครูน้องป่านนะคะต้องไปติดตามเขาด้วยคุณกฤตภาสแต้เจริญชัยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณพีทได้ค่ะวันนี้เที่ยวอยู่พี่เข้าใจ <laughs> โค้ชเข้าใจทุกคนนะคะว่าคุณกำลังมีความสุขมีความสุขมันให้เต็มที่แหละค่ะ มีความสุขมันให้เต็มที่ และเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆนะคะวันนี้เอาให้อิ่มเอมค่ะเอาให้อิ่มค่ะอิ่มความสุขกินเข้าไปเยอะๆแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องว้านะคะว่าโอ๊ยพรุ่งนี้ทำงานแล้วพรุ่งนี้จงเบิกบานค่ะกับสิ่งนะคะที่มันจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณทุกวันจักรวาลนะคะเขาจะส่งของขวัญมาให้คุณทุกวันถ้าคุณใช้กฎของเขาคุณอยู่ในแนวเดียวกับจักรวาลเหมือนที่โค้ชอยู่แล้วคุณจะมีความสุขค่ะมีความสุขนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ในชีวิตไม่ว่าคุณจะไปไหนมีแต่ผู้คนสนใจมีแต่ผู้คนรักใครมีแต่ผู้คนนะคะร่วมเฉลิมฉลองไปกับความสำเร็จของเรานะคะอยากเป็นแบบนี้ใช้ชีวิตแบบที่โค้ชบอกคุณนะคะโค้ชออกมาเป็นหลักฐานนะให้คุณเห็นและหลายๆคนนะก็ออกมาเป็นหลักฐานให้คุณเห็นนะคะว่ามันสำเร็จจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวโค้ชจะพาไปชมห้างดีกว่า <laughs> นะคะ เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะธุรกิจของโค้ชมันสำเร็จจริงๆไง เดือนเดียวรายได้เสร็จหลักไม่ต้องลงทุนสำเร็จปะนะต้องขอบคุณครูรุ้งนะขอบคุณลมใต้ปีกทุกคนนะในครอบครัวของ LOA ด้วยนะคะ ป่ะไปดูห้างนี้กันสวยมากนะคะแจ๊ส สอนจบพาเดินเล่น <laughs> นะ รักทุกคนนะจ๊ะ น้องปานกราบงามๆ <laughs> นะสอนแบบว่าไม่ต้องแคร์ใครนะคะจักรวาลรักเรานะเราต้องเขาบอกแล้วนะว่าเรายิ่งเราให้คุณค่ามาก ยิ่งเราให้คุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะแบ่งปันมาซะตรงนี้ Yeah. Be happy now เป็นยังไงเป็นอย่างโค้ชยังไง <laughs> นะ เดี๋ยวจะหาขนมอร่อยๆกิน จักรวาลส่งภารกิจมาให้เราทุกวันใช่แล้วนะคะ ภารกิจของความสุขค่ะ ภารกิจของของขวัญในทุกๆวันเลย ภารกิจในสิ่งมั่งคั่งนะคะ ที่จะเพิ่มพูนให้เราทุกๆวัน ภารกิจนะ ภารกิจชีวิตนะคะ ในการเป็นมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ที่จะส่งมอบนะคะ สิ่งดีๆให้กับผู้คนอย่างมหาศาลเลยนะคะ วันนี้นะ ขอเป็นจุดยืนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นคนไทยนะที่จะส่งมอบสิ่งดีๆนี้ให้กับคนไทยด้วยกันนะ ให้คนอื่นเขารู้ว่าชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะจ๊ะ นี้ดูบรรยากาศ มีปลาคาร์ฟด้วยเห็นปะ นะคะ มีความสุขไปด้วยกัน รับพลังจักรวาลค่ะ เพราะจักรวาลเขารักคุณค่ะ แล้วเขารอแค่คุณนะคะ พูดภาษาจักรวาลค่ะ <laughs> ใช้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะ อิ่มเอมใจมีความสุขสำนึกรู้คุณ สวมการเป็นนะคะ พูดสิ่งดีๆ มันง่ายมากทำซะนะ อย่าเขาเรียกว่าคิดให้น้อยสนุกให้เยอะ ขอยืมกฎของครูรุ้งหน่อย คิดให้น้อยสนุกให้เยอะ คิดให้น้อยสนุกให้มาก ยิ่งสนุกมากนะคะ ชีวิตคุณจะได้อะไรที่คุณเกินฝันค่ะ มหัศจรรย์ wonderful <laughs> หาขนมกินก่อนดีกว่านะคะ รักทุกคนนะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับใครนะที่ว่าเอ้ยจะช่วยสนับสนุนโค้ชนะคะ ก็อุดหนุนได้นะคะ Stone Perfume น้ำหอมพลังงานหินนะ <laughs> แอบโฆษณา ทำนะทำนะ รับรองสำเร็จมีความสุขแน่นอนนะคะทำได้ทุกเรื่องในชีวิตนะ ไม่จำเป็นต้องเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ แต่เรื่องเงินก็ต้องทำนะ ความมั่งคั่งก็ต้องมีความสุขก็ต้องมีนะคะ ที่สำคัญก็ต้องมีแฟนดีๆด้วย โอเคปะ